สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาอัปเดตทางด้านของประกันสังคมแจ้งนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะเงินคืนนะครับก็คือยังไม่ได้รับสิทธิ์เงินคืนเก้าร้อยบาท ประกันสังคมครับแจ้งขั้นตอน แล้วก็บอกนิดนึงครับว่าได้ตอนไหนนะะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับ คืนเงินประกันสังคมมาตรา สามสาม สามเก้า สูงสุดรายละเก้าร้อยบาทตามเงื่อนไขมาตรการลดอัตราเงินสมทบเหตุน้ำท่วม ห้าสิบแปด จังหวัดครับที่ได้รับผลกระทบ ผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับทางด้านของประกันสังคมแจ้งขั้นตอนแล้วนะครับ หลังจากที่ประกันสังคมเร่งดำเนินการคืนเงินผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า จากมาตรการลดอัตรานะครับเงินสมทบเหตุน้ำท่วม โดยออกประกาศราชกิจจานุเบกษาประกาศนะครับกระทรวงแรงงาน ในพื้นที่ ห้าสิบห้า จังหวัดโดยได้รับการลดหย่อนอัตราเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมประจำงวดเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงงวดเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงนะครับได้ออกประกาศราชกิจจานุเบกษา ประกาศกระทรวงแรงงานในพื้นที่ สาม จังหวัดนะนะครับ โดยได้รับการลดหย่อนอัตรานะครับเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ประจำงวดเดือนพฤศจิกายนปี หกเจ็ด ถึงเมษายน หกแปด โดยการปรับลดอัตราส่งเงินสมทบประกันสังคม ในส่วนของนายจ้างและผู้ประกันตนนะครับตามมาตรา สามสิบสาม จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ปรับลดเงินสมทบจาก สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ สำหรับนายจ้างและผู้ประกันตนที่ได้ยื่นแบบคำขอรับเงินคืนเนี่ยจะได้รับเงินคืนตามจำนวนที่ส่งเงินสมทบ นะครับเกินในแต่ละงวดเดือนโดยเริ่มมีการทยอยโอนเงินนะครับส่วนต่างที่จ่ายเกินตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หกแปด เป็นต้นไป วงเล็บครับเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศเท่านั้นนะครับ หลายคนดังกล่าวทราบนะครับว่าจะได้รับเงินคืนวันไหนทางประกันสังคมชี้แจงว่าระยะเวลาในการรับเงินคืนขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่นายจ้างยื่นเรื่องโดยผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบเกินจะได้รับเงินนะครับสูงสุดนะที่ได้คืนเนี่ย เก้าร้อย บาทต่อคนนะครับวงเล็บนำส่งเกินเดือนละ สามร้อย เป็นระยะเวลา สาม เดือนนี่คือที่มานะครับในเรื่องของการได้รับเงินคืนสูงสุดนะครับเก้าร้อย บาทนะครับ โดยจำนวนเงินที่ได้รับคืนจะขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนและเงินสมทบที่นำส่งเกินไปในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับเงินที่นำส่งเกินเดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท วงเล็บคำนวณจากเดิมเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง ก็จะได้รับนะครับเกี่ยวกับการลดหย่อน อัตราเงินสมทบเดือนละ สองร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ เหตุใดจึงยังไม่ได้รับเงิน เก้าร้อย บาท ทางด้านของประกันสังคมตอบคำถามในเพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ระบุว่าระยะเวลาที่นะครับได้คืนเงิน เมื่อนายจ้างมีการยื่นเอกสารครบถ้วนแล้ว สำนักงานนะครับจะตรวจสอบประเมินผลบันทึกคำขอรับเงินคืน และพิจารณาคืนเงินรายบุคคลตามเลขบัญชีธนาคารที่แจ้งไว้ โดยเริ่มดำเนินการทยอยคืนเงินผู้ประกันตนตามลำดับนะครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แนะนำติดต่อผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ระบบสนทนาออนไลน์นะครับ สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำนักงานประกันสังคมนะครับ ที่เราไปยื่นเอกสารไว้ ก็สามารถติดต่อและก็สอบถามเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งช่องทางแล้วกันนะ สำหรับท่านไหนที่ ยังไม่ได้รับเงินคืนสูงสุด เก้าร้อย บาทในมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ผมก็จะได้รับเงินคืนนะครับผมนะ เอาละนี่ก็เป็น รายละเอียดนะครับ ส่วนท่านไหนที่ได้รับแล้วนะครับ ผมพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมจากทางด้านของประกันสังคมนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงรายละเอียดนะครับ สิทธิประโยชน์พึงที่จะได้รับจะไม่พลาดสิทธิสิ่งที่สำคัญนะ อันนี้ก็ติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมนะครับ ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ